สวัสดีแฟนเพจกฎหมาย DIY ทุกท่านนะคะ วันนี้กฎหมาย DIY จะมาอธิบายถึงความแตกต่างของหนังสือมอบอำนาจนะคะ กับใบมอบฉันทะ ที่ใช้ในศาลมันมีความเหมือนหรือต่างกันอย่างไรบ้างนะคะ ดูกฎหมายตามวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 64 นะคะ กฎหมายเนี่ยสรุปเลยบอกว่าคู่ความหรือทนายความเนี่ยอาจแต่งตั้งให้บุคคลใดทำการแทน โดยยื่นใบมอบฉันทะต่อศาลทุกครั้ง เพื่อกระทำกิจการอย่างใดนะคะ นั่นหมายความว่าหากเราเป็นคู่ความอาจจะเป็นโจทก์หรือจำเลยนะคะ หรือเราเป็นทนายความ และเราไม่ว่างที่จะไปทำอะไรก็ตามในศาลนะคะ เราสามารถที่จะมอบฉันทะให้บุคคลใดก็ได้นะคะ ไปศาลแทนเรานะคะ มาดูคำว่าคู่ความนะคะ คู่ความหมายถึงใครบ้าง คู่ความหมายถึงบุคคลผู้ยื่นคำฟ้องหรือถูกฟ้องต่อศาลนะคะ รวมถึงบุคคลผู้มีสิทธิ์ทำการแทนบุคคลนั้นๆตามกฎหมายหรือในฐานะทนายความ เพราะฉะนั้นคำว่าคู่ความตรงนี้นะคะ ตรงสีเขียวตรงนี้ก็คือโจทก์หรือจำเลยนะคะ แล้วก็รวมถึงบุคคลที่มีสิทธิ์ทำการแทนบุคคลนั้นๆตามกฎหมาย อย่างเช่นอะไรบ้าง อย่างเช่น บุคคลนั้นได้รับมอบอำนาจจากตัวความนะคะ หรือคู่ความเนี่ยให้มาดำเนินการพิจารณาในศาลนะคะ ก็ถือเป็นคู่ความเช่นกัน ส่วนคำว่าทนายความเนี่ย ถ้ามีใบแต่งทนายความนะคะ ก็ทนายความเนี่ยก็เป็นคู่ความในคดีอยู่แล้วเช่นกัน ค่ะ ต่อมานะคะ เมื่อเราทราบหลักเกณฑ์ละว่าใบมอบฉันทะเนี่ยคืออะไรนะคะ แล้วก็หนังสือมอบอำนาจเนี่ยคืออะไร เรามาดูความแตกต่างกันนะคะ มาดูการมอบอำนาจนะคะ หนังสือมอบอำนาจเนี่ยเรียกว่ามีการมอบอำนาจให้กระทำการในกิจการใดก็ตามที่กฎหมายเนี่ยไม่ได้บังคับให้กระทำด้วยตนเองนะคะ สามารถที่จะมอบอำนาจให้บุคคลอื่นดำเนินการแทนเราได้ทุกเรื่องนะคะ ส่วนการมอบฉันทะเนี่ย การมอบฉันทะจะเป็นเฉพาะกิจการที่ระบุในใบมอบฉันทะเท่านั้นนะคะ ตามคำนิยามมาตรา 64 นี้นะคะ หมายถึงว่าถ้าเราจะเป็นโจทก์จำเลยหรือเป็นทนายความก็ตาม เรามอบฉันทะให้ในกในขอในคอหรือว่าทนายมอบฉันทะให้เสมียนทนายไปดำเนินกิจการในศาลนะคะ ก็จะมีอำนาจเฉพาะกิจการที่ระบุในใบมอบฉันทะเท่านั้นนะคะ ต่อมามาดูในเรื่องของการติดอากรนะคะ ทุกท่าน อาจจะมีความรู้อยู่นะคะว่าในการมอบอำนาจเนี่ย ต้องติดอากร 30 บาท นะคะ กิจการใดที่มีการมอบอำนาจให้ทำหลายกิจการเนี่ยจะต้องติดอากร 30 บาท นะคะ ส่วนถ้าเรามอบอำนาจให้คนรับมอบอำนาจเนี่ยทำกิจการเดียวเท่านั้นนะคะ เราก็ติดอากรเพียง 10 บาทเท่านั้น นะคะ นี่คือความแตกต่างกันเนาะ ส่วนใบมอบฉันทะนะคะ กฎหมายไม่ได้บังคับว่าต้องติดอากรสแตมป์ ตามประมวลรัษฎากรเนาะเพราะฉะนั้น ใบมอบฉันทะนะคะ ก็ไม่ต้องติดอากรสแตมป์นะคะ บางทีก็ยังเห็นทนายความบางท่านนะคะ ติดอากร ก็อันนี้ถ้าทำเกินไม่เป็นไรอยู่แล้วนะคะในศาลแต่ว่าถ้าติดไปก็เสียเงินเปล่าอะค่ะ ไม่ต้องติดอากรนะคะ ส่วนการยื่นเอกสาร นั้นๆนะคะ ในเรื่องของหนังสือมอบอำนาจนะคะ เรายื่นเอกสารเพียงครั้งเดียวนะคะ เอกสารนั้นน่ะเราใช้ได้ตลอดไปทั้งคดี สมมตินะคะว่าเรา โจทก์ มอบอำนาจให้ จะเป็นใครดีเป็น โจทก์เนี่ยอาจจะเป็นคุณแม่สมมตินะคะ แล้วก็มอบอำนาจให้ลูกเนี่ยเป็นคนดำเนินการแทน ก็ใช้หนังสือมอบอำนาจ และการมอบอำนาจเนี่ยหนังสือก็ทำแค่ครั้งเดียวนะคะ และในทั้งคดีทั้งหมดเนี่ย ผู้รับมอบอำนาจเนี่ยก็มีอำนาจดำเนินกระบวนพิจารณาเสมือนเป็นตัวคุณแม่ เสมือนเป็นตัวโจทก์ แท้ๆเลยนะคะ และก็ ข้อความ ที่ระบุในหนังสือมอบอำนาจนะคะ ก็จะต้องระบุด้วยว่าให้มีอำนาจดำเนินกระบวนพิจารณาทางแพ่งอาญา หรือมีอำนาจอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็ต้องระบุไว้ ตลอดจนถึงในชั้นอุทธรณ์หรือฎีกาด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ ในการมอบอำนาจก็จะมีความ ละเอียด นิดนึงในเรื่องของข้อความที่เราจะ ประสงค์ที่จะให้ผู้รับมอบอำนาจเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะคะ นอกจากนั้นการมอบอำนาจเนี่ย ตัวโจทก์เองนะคะ สมมติว่าคุณแม่เนี่ย ไม่ได้มอบอำนาจให้ลูก ดำเนินการในศาลนะคะ ตัวโจทก์เองที่เป็นคุณแม่เนี่ยก็สามารถที่จะมอบอำนาจให้ทนายความ ดำเนินกระบวนพิจารณาแทนคุณแม่ได้เช่นกัน มาดู ใบมอบฉันทะนะคะ ใบมอบฉันทะเนี่ยตาม กฎหมายเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ก็บอกแล้วว่าใบมอบฉันทะเนี่ยจะต้องยื่น ใหม่ทุกครั้งนะคะ ที่มาติดต่อดำเนินการในศาลอย่างเช่น ตัวคุณแม่นะคะ มอบฉันทะให้นายกนะคะ มาคัดถ่ายเอกสารนะคะ ก็ต้องทำใบมอบฉันทะเนี่ย1ฉบับ แล้วก็นำ1ฉบับนั้นมายื่นต่อศาลในการคัดถ่ายเอกสาร อย่างนี้นะคะ ส่วนถ้าเป็นอีกวันหนึ่งนะคะ จะ มอบฉันทะให้มา ฟังคำพิพากษา ก็ต้องทำใบมอบฉันทะฉบับใหม่นะคะ มาในวันนัดฟังคำพิพากษา อันนี้คือความแตกต่างของการยื่นเอกสารนะคะ ส่วนเอกสารที่ต้องแนบ ไปพร้อมกับหนังสือมอบอำนาจ หรือใบมอบฉันทะนะคะ ก็จะเป็นเอกสารที่เป็นสำเนาบัตรประชาชน และสำเนาทะเบียนบ้านของผู้มอบและผู้รับมอบนะคะ รับรองสำเนาถูกต้องด้วย อันนี้จะเหมือนกันนะคะ ค่ะ และก็มีตัวอย่างนะคะของใบมอบฉันทะ ที่ใช้ในศาลนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะแปะเอกสารไว้ให้ ทุกท่านได้ดาวน์โหลด แล้วก็นำไปใช้ได้นะคะ ในข้อความตรงที่มอบฉันทะนะคะ อันเนี้ย เรา เรียกได้ว่าแก้ไขได้นะคะ สมมุติว่าเราจะมอบฉันทะ ให้ใครสักคนหนึ่งที่เป็นญาติหรือไม่ใช่ญาติก็ตามเนี่ยไปดำเนินการในศาลแทนเราอย่างเช่น ไปขอคัดถ่ายเอกสารสำนวน ในคดีนะคะ หรือ คัดถ่ายรับรองเอกสารต่างๆ ขอหนังสือรับรองคดีถึงที่สุดนะคะ ชำระค่าธรรมเนียม หรือแก้ไขตกเติมเอกสารอะไรก็ตาม ยื่นคำร้องขอเลื่อนคดี หรือยื่นคำร้องขอหมายตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดี หรือขอคัดถ่ายบัญชีค่าราชธรรมเนียมนะคะ เราก็ระบุข้อความนี้ไปในใบมอบฉันทะ และคนที่รับมอบฉันทะเนี่ยก็ถือไปที่ศาลนะคะ แล้วก็สามารถที่จะดำเนินการแทนตัว โจทก์หรือตัวคู่ความนั้นได้นะคะ อย่างหนึ่งที่สำคัญเลยนะคะ ถ้าเกิดว่า เราไม่ใช่คู่ความในคดีแล้วนะคะ เราจะไม่อนุญาตให้คนอื่นบุคคลภายนอกเนี่ยตรวจดูสำนวนได้เลย เพราะว่าการที่มีชื่อเป็นคู่ความอะค่ะ เป็นความลับในคดี เพราะฉะนั้น ถ้า ไม่ใช่คู่ความ หมายถึงไม่ใช่โจทก์จำเลย แล้วก็ไม่ใช่ทนายความของโจทก์ของจำเลยนะคะ และไม่ได้มีใบมอบฉันทะ หรือไม่ได้เป็นผู้รับมอบอำนาจเนี่ยจะไม่มีสิทธิ์ที่จะดูสำนวนเลยนะคะ ต่อมามาดูหน้าตาของหนังสือมอบอำนาจนะคะ อันนี้เป็นหนังสือมอบอำนาจที่มอบอำนาจให้ ผู้รับมอบอำนาจเนี่ยมาศาลแทนเรา ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเอกสารนี้จะใช้ในคดีที่ ถูกฟ้องในเรื่องบัตรเครดิตนะคะ ถูกฟ้องในเรื่องของ คดีแบงก์คดีกู้ยืมต่างๆนะคะ ที่สมมติว่ามีการฟ้องจำเลยหลายคนนะคะ สมมติว่า ธนาคารเนี่ยฟ้องจำเลยที่ 1 เป็นคนกู้จำเลยที่ 2 ที่ 3 เป็นคนค้ำใช่ไหมคะ แล้วทีนี้จำเลยที่ 2 ที่ 3 เนี่ยก็ ไม่ว่างที่จะมาศาล หรือคนใดคนหนึ่งก็ตามเนี่ยไม่ว่างที่จะมาศาลสามารถที่จะมอบอำนาจให้ใครก็ได้ที่คนที่เราเนี่ยไว้วางใจนะคะ มาศาลเพื่อดำเนินการพิจารณาแทนเราได้นะคะ แล้วก็คำนี้สำคัญนะคะ ที่จะต้องมีคำว่า มีการไกล่เกลี่ยและทำสัญญาประนีประนอมยอมความนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามอบอำนาจแล้วนะคะ คนที่รับมอบอำนาจก็มีสิทธิ์ที่จะทำสัญญายอมในศาลซึ่งสัญญายอมเนี่ยก็จะถือว่าผูกพันผู้มอบอำนาจด้วยเช่นกัน ค่ะ หวังว่าวันนี้เพื่อนๆจะได้รับความรู้นะคะ ในเรื่องความแตกต่างของหนังสือมอบอำนาจกับใบมอบฉันทะที่ใช้ในศาลนะคะ ถ้าท่านใดมีคำถามก็แปะไว้ใต้ลิงก์นะคะ แล้วแอดมินจะมาตอบให้ทุกท่านนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ